สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมโบราณหาทานยาก นั่นก็คือขนมตะลุ่มนั่นเองค่ะ สูตรนี้ทำออกมารสชาติ หอม หวาน มัน สังขยาเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้น อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวขนมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือกะทิ ใครจะใช้เป็นหัวกะทิหรือหางกะทิก็ได้นะคะ ส่วนแม่ซีใช้เป็นหัวกะทิค่ะ ตามมาด้วยแป้ง เราจะใช้แป้งทั้งหมดสามตัวก็คือแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า ใครหาแป้งเท้าไม่ได้ใช้แป้งมันสำปะหลังแทนได้ค่ะ และพิเศษที่เข้ามานะคะ ก็คือแป้งข้าวเหนียว ตัวแป้งข้าวเหนียวเนี่ยจะทำให้ชั้นตัวขนมแล้วก็หน้าสังขยาเนี่ยติดกันได้ดีขึ้นไม่แยกออกจากกันค่ะน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้ แต่เลือกอย่างดีนะคะ ขนมจะออกมาอร่อย แล้วก็สุดท้ายน้ำใบเตยที่เราทำไว้เมื่อต้นคลิปค่ะสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตัวขนมกันเลยนะคะ ใส่แป้งทั้งสามชนิดลงไปในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำกะทินิดหน่อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดค่ะ ใส่ให้พอนวดแป้งได้นะ แล้วก็นวดให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะทยอยใส่น้ำกะทิแล้วก็น้ำใบเตยที่เหลือทีละนิดเพื่อละลายแป้งจนหมดนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ทำการกรองหนึ่งรอบค่ะ เรามาดูในส่วนของสังขยากันต่อค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ไข่ แม่ซีใช้ทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดอย่างละสองฟองนะคะ หัวกะทิ ใบเตยใช้สำหรับขยำนะคะ ช่วยลดคาวไข่แล้วก็ช่วยเพิ่มความหอมด้วยค่ะ สุดท้ายเกลือป่นค่ะ ทำการตอกไข่ใส่ชามผสมค่ะ แล้วแนะนำนิดนึงนะคะ ชามผสมแล้วก็มือของเราเนี่ยจะต้องแห้งสะอาด ไม่เปียกน้ำ ไม่งั้นสังขยาจะคาวนะคะ แล้วไข่จะต้องเลือกแบบสดใหม่ เวลาจะตอกเนี่ยตอกใส่ชามเล็กก่อนค่ะ เพื่อป้องกันการเจอไข่เสียนะคะ จะได้ไม่เผลอใส่ลงไปในชามค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่น และใบเตย ล้างให้สะอาดหั่นท่อนไว้นะคะ ทำการขยำให้เข้ากันค่ะ ให้ไข่ขึ้นฟูเลยนะคะ ไข่ขึ้นฟูดีแล้ว น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ ในการที่เราผสมไข่เป็ดลงไปเนี่ย จะทำให้สีสวยขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่หาไข่เป็ดไม่ได้ สามารถใช้ไข่ไก่อย่างเดียวได้ค่ะ แต่อาจจะผสมสีลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้สีมันสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปก็ใส่กะทิทั้งหมดเลยนะคะ ขยำให้เข้ากันก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ทำการกรองหนึ่งรอบเช่นกันนะคะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ รีดออกมาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็พักสังขยาเอาไว้เพื่อให้ฟองมันลดลงค่ะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ระหว่างรอก็มาตั้งหม้อต้มน้ำกันนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนแรงแล้วก็รอให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำถ้วยตะไลที่ใช้ทำขนมถ้วยนั่นแหละค่ะ มาเรียงให้เต็มรังถึงนะคะ เราจะนำถ้วยเนี่ยไปนึ่งก่อน โดยการใช้ไฟกลางประมาณ ห้า นาที การนึ่งก็จะช่วยทำให้ขนมไม่ติดถ้วยนะคะ ขนมจะร่อนออกจากถ้วยค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ เปิดฝาได้เลย แต่เวลาเปิดต้องเปิดแบบเร็วๆ เพื่อไม่ให้ไอน้ำตกลงไปในถ้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งไปหยอดแล้วก็นึ่งให้สุกนะคะ ก่อนจะนำไปหยอดเนี่ยจะต้องคนก่อนค่ะ เพราะว่าเวลาวางไว้นานๆ แป้งจะมีการนอนก้นนะคะ จากนั้นก็ตักใส่ภาชนะที่สามารถตักหยอดได้ง่ายๆ อาจจะเป็นถ้วยตวงหรือใช้ช้อนตักก็ได้ สำหรับแม่ซีใช้ที่หยอดแป้งนะคะ สั่งใน Shopee ค่ะ ไปหยอดกันเลยค่ะ หรี่ไฟลงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำมันลวกมือ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปสักประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ปิดฝาค่ะ อย่าลืมเช็ดไอน้ำในฝาก่อนนะคะ จากนั้นก็ปรับเป็นไฟกลาง แล้วทำการนึ่งเป็นเวลาทั้งหมด ห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ เปิดฝาเร็วๆเลยนะคะ ยกขนมลงมาจากเตาเลยค่ะ นึ่งไป ห้า นาทีแล้วความสุกก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักสักนิดนึง ใครมีพัดลมก็เอามาเป่าก็ได้ เพื่อให้หน้ามันแห้งนะคะ จากนั้นก็จะหยอดหน้าสังขยาลงไปค่ะ สังขยาที่เราพักเอาไว้จะเห็นว่ายังมีฟองอยู่ ฉะนั้น ช้อนออกเลยค่ะ ให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็นำไปหยอดหน้ากันเลยค่ะ ยกตัวขนมขึ้นเหมือนเดิมก่อนนะคะ ไฟที่ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็หยอดสังขยาลงไปให้เกือบเต็มถ้วยค่ะ นี่นะคะ ถ้าตัวขนมแห้งดีมันจะไม่ขึ้นมาปะปนกับสังขยาของเราค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ สำหรับหน้าขนมเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนในการนึ่งเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟอ่อนในการนึ่งตัวหน้าสังขยาเนี่ย หน้าก็จะเนียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรานึ่งครบตามเวลาแล้วสังขยายังเป็นน้ำอยู่ก็คือยังไม่สุกนะคะ สามารถปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อไปได้จนกระทั่งหน้าสุกเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ขนมเย็นตัวลงอีกสักนิดนึงแล้วเรามาชิมกันค่ะ ตอนนี้ขนมก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ได้เวลาชิมกันแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งหน้าขนมได้นะ เหมือนแม่เซียค่ะ ใช้ฝอยทองตกแต่งหน้า หรือจะใช้เป็นทองหยอด พวกธัญพืชก็ได้ค่ะ ข้าวโพดเผือก แต่ต้องนึ่งให้สุกก่อนนะคะ ไม่รีรอแล้วค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ ดูเนื้อค่ะ นุ่มมาก เนี่ยค่ะ อารมณ์เหมือนกินขนมถ้วยค่ะ เพียงแต่ว่าด้านบนเป็นสังขยาเท่านั้นเองนะคะ ด้านล่างตัวแป้งเนี่ยจะมีความนุ่มนิ่มหอมใบเตยไม่หวานมาก ส่วนหน้าสังขยาเนี่ยมีความหวานมันแล้วก็เค็ม เวลาทานด้วยกันเนี่ยลงตัวมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานนะคะ สามารถลดน้ำตาลในสังขยาได้อีกค่ะ แต่สำหรับแม่ซีเนี่ยอร่อยเลยค่ะ หวานมันเค็มลงตัวมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ขนมไทยชนิดนี้เนี่ยหาทานยากแล้วนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ